โยนมาแล้วครับพี่น้อง มานี้ เลยไปแล้วครับ เลยไปตรงแก่นนะครับ ตีไปแล้ว โยนมาปั้ง ทีเดียวตีไม่โดนครับพี่น้อง กลิ้งไปไหนก็ไม่รู้ครับ ตีไปอีกที จอดเลยครับ นี่พี่นาคินสะอึกแล้วนะครับ มาครับพี่ฟิล์มตีมา โอ้ย เลยแล้ว เขาถามว่าใครบวชไหม จอดเลยครับครูล็อกกี้ ครูล็อกกี้ ครูล็อกกี้บาร์บี้ แต่ก็ไม่บาร์บี้เท่าไหร่ หน้าฮิปโปครับ หน้าฮิปโป ตีจอดเลย โอ้ เป็นไงครับ หน้าคนพูดครับ
แต้มหนึ่งเลยครับ ตีเหรียญ
ครูล็อกกี้ย่างมาแล้ว
เอาไปเล่นข้างในปะ ร้อน
ครูล็อก
เล่นในไหมครับ ผมร้อนแล้วนี่
ครูผมยกไหม
เล่นใน
กูสต็อปก่อนไม่ยก
<laughs>